ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel ครับ
เจียวมะเกาะบ่ ยาย
บัว
นี่
เจียวมะขาม
มากินข้าวยามเช้ากันครับกินข้าว
ย้ายร้านย้ายร้าน
เอ่อ
นะครับ
อีสานอีสานกันฮะ นะอันนี้แม่แดงครับแม่แดงอันนี้น้องนุ้งหนิงครับผม
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวด้วยกันนะครับที่ทุกท่านกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
นะ มาจากสวรรณเขต
กินข้าวน้ำกันเด้
<laughs> สาว
หรือ
อ
ลาวบ่
เวียงจันทน์
พี่น้อง
สาวลาวบ่
ข้ามฝั่งมาค่ะ
นะ ข้ามฝั่งมาสายด่วน นะกับข้าวก็มีเนี่ยผมนะ ก็มีเนี่ย
อันนี้อันนี้คือย้ายฝั่งมาแล้ว
มาเด้อค่ะพี่น้อง
อ่อมหอยอ่อมหอย
ย้ายฝั่งมาจากลาวนะครับผมย้ายฝั่ง
มากินข้าว
ก้อย
อันนี้อะไร
จากลาว
กันเด้อ
ก้อย
มาไทยแล้ว
ก้อย
ค่ะ
อันนี้อ่อมเนื้อ
หอย ก้อยหอย
ก้อยหอยขมค่ะกับอ่อมเนื้อค่ะ
อืม
อันนี้น้ำพริก
อ่อมเนื้อเสือผักคำพู
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ก้อยหอยขมนะก้อยหอย
อันนี้ก็แจ่วปลาร้า
ก้อยหอยขม
อืม
เจียวปลาร้า
แจ่วปลาร้า
เจียวปลาร้า
ผักกระเดาค่ะ
เนี่ย
ผักกระเดา
ผักกระเดาหวาน
ผักกระเดา ผักกระเดา
ๆผักสะเดา
หรือผักขะแยง
มีแม่น
ผักกระเดาหรือผักกระแยง แล้วก็ผักลวกผักกาดลวก นะ ออมออมเนื้อครับออมเนื้อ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 
มากินด้วยกันนะครับทุกท่านมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
ออมเนื้อ
มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกันเด้อ
นะฮะ
นะ
จ้า
ยามเช้าครับ
มากินข้าวน้ำสาวลาวเด้อค่ะบ่
ก็ แม่แดงก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับกับข้าวนี้ไม่ขาดครับไม่ขาดกับข้าวไม่ขาด
กินตามพื้นบ้านนี่แหละทุกข์ยากก็กินไปมันนี่แหละบ้านนอกบ้านนาเฮา
กินตามพื้นบ้านนะครับ
อาหารดีก็ไม่ได้แหละพี่น้องเอ้ย
กินตามพื้นบ้านอะไรนั่ง
อ่ากินตาม
เออ
กินกับพื้นเฮือนล่ะ
พื้นบ้านพื้นเฮือน
อ่ากินตามพื้นบ้านอะไรบ้านนอกบ้านนา
นั่งกินพื้นบ้านพื้นเฮือน
เช็คคนติดตามเลยถึงพันแล้วล่ะคิดว่า
ชาวภาคอีสาน ชาวภาคอีสาน
เก้าร้อยห้าสิบค่ะ
นะฮะ
เช็คเลยตอนเนี้ย
เช็คแล้วเมื่อกี้เก้าร้อยห้าสิบ
กับข้าวยามเช้าครับ
อ่าทุกท่านอย่าลืมกดติดตามช่องด้านบนนะครับผมปักหมุดไว้ให้นะฮะ
สวัสดีค่ะฝากด้วยนะคะ
จะครบหนึ่งพันแล้วนะครับอีกประมาณห้าสิบนะครับผมกดกดกดด่วนๆเลยนะครับทุกท่าน
นะฮะ
ช่องน้องใหม่จ้าฝากด้วยค่ะ
เอาให้ถึงหนึ่งพัน
เดี๋ยวแม่ดูดูกล้องหน่อยผมจะถ่ายรูปหน้าปก
เก้าร้อยห้าสิบสามจ้ะ
น้องหนิงน้องหนิงดูกล้องหน่อยถ่ายรูปหน้าปก
อาบเอาบ่
โอเค นะฮะ นะฮะ
อาบน้ำอยู่แม่ว่าออกมาเลยไม่ต้องล้างสบู่
อาหารอีสานพื้นบ้านก็กันเองครับทำกินหา <coughs> หาตามบ้านตามสวนตามไร่ตามนาตามหนองหอยก็หาตามหนอง อ่าผักก็ปลูกผักกินเอง
หาก็ง่มเหมา
อ่า มันบ้านแต่ผมเนี่ย
นี่ออมเนื้อเนื้องัว
แต่ผมเนี่ยชอบกินป่นมาก อาหารอีสานนะ กินป่นป่นปลาป่นกบป่นอะไรเนี่ย
ต้มปลาต้มกบ
เออ พวกปลาเผาอย่างเงี้ยแต่ในเนื้อนี่ไม่นานๆทีกิน
แม่แบบไม่ค่อยมัก
พวก พวกเนื้อเนี่ยมันนานๆทีกินมัน เพราะฟันบางทีฟันเราไม่เหมือนวัยรุ่นเนาะ <laughs> เคี้ยวเนื้อเคี้ยวอะไร
อ่าฮะ แม่ก็คือกันล่ะ
อืมเคี้ยวยาก
กินเนาะ
ชวนแม่ทายสาวลาว
คนแก่คนเฒ่าเนาะ คนแก่คนเฒ่านี้เขาชอบกินพวกป่นพวกน้ำพริกพวก ปลาเนาะคนแก่คนเฒ่าอยู่ได้นานเนาะ
ก็แต่งตัวคือสาวลาวอย่างเนาะ
อืม เคยไปเที่ยวฝั่งลาวบ้างป่ะ
ไม่เคยค่ะ
น้ำหนิงไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยค่ะ
เออเวียงจันทร์ไอ้อะไรนะไอ้แถวไอ้นครพนมเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ปากชันเหรอ แล้ว
นี่เราเรียกจันบ่
<laughs> บ่แม่น
อืม
บ้านจันแล้ว
แถวนครพนมอะฝั่งนู้นเขาเรียกอะไรฝั่งลาวเขาเรียก ปากปากปากเซปาก
ปากเซบ่
อ๋อโอเค
เซ ผู้สาวปากเซ
เรา
เออที่บ่าวผู้บ่าวไทยอะจีบสาวปากเซน่ะ เออ แล้วก็ ทางละไอ้ทางมุกดาหารก็สวรรณเขต อืม
นะครับแซ่บๆเด้อผมถ่ายให้ดูแล้วนะไอ้กับข้าวนะครับผมถ่ายไปแล้วเด้อ
แล้วพวกสุรินทร์พวกไอ้สุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยติดพวกเขมร
ต้องกินตัวนั้นมันจะไม่เหนียวมันค่อยเย็น
อืม แซ่บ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  สามนาทีผ่านไป เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
พักกระเดาไม่ขม
เออขอบคุณครับพี่อเจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาส่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่านนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม
ขาตั้งกล้องผมไม่ได้เอามา แล้วทำไมมืดอย่างนี้
ก็ไลฟ์สดกินข้าวต่อเลยนะครับผม
โอ้เมื่อคืน
ข้าวยังไม่ลดเลยแม่แดงอิ่มแล้ว
เมื่อคืนลืมจุดธูป
อืม น่าจะคอหัวจะบ้านล้างเนาะ
เออจุดธูปอืม
แม่นเลยเด้อเด้อ
ครับ ไม่รู้แล้วผมหลับแล้วไม่รู้ไอ้จอนนี่มันถ่ายผมหรือเปล่า เออ
แบล็กเมย์แล้วแบล็กเมย์แล้ว
ไลฟ์สด ไลฟ์สดถ่ายผมหรือเปล่าเนี่ยแบล็กเมย์ผมเนี่ยผมนอนเนี่ย
ได้เหรอวะ
ได้ยินเสียงคนเปล่าวะ
เอาถ่ายไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องย้อนดู <laughs> อะไร
ไม่ได้ถ่ายไม่ถ่ายลงไลฟ์ไปแล้ว
เหรอ
ผมลงไลฟ์ตอนที่ยังไม่หลับ อืมยังคุยกันอยู่
เออ เออ
ยังอยู่ท่านี้อยู่จับโทรศัพท์
เออ กำลังดูแล้วหลับไปเลยอ่ะ ครับผมมากครับเนี่ย
ถามดีๆก็ได้ตอนนี้ที่ไลฟ์สดอยู่เนี่ย
นะ
อืม
เห็นป่ะ
ได้ยินเสียงคนไหมครับผมไม่ได้ยินใช่ไหมล่ะเพราะผมไม่ถ่าย
เออ กำลังดูหลับไปเลยอ่ะ ฝันไปเรื่อยเปื่อย
คือฝันดีแล้วเมื่อคืนนะ
โอ้ยฝันดีอ่ะฝันเรื่อยเปื่อย
ฝันเปียกเลย
ฝันเห็นสาวๆมาล้อมล้อม
พระแม่นจอนนี่นอนแม่น้ำคืนนี่จุดทูปขอเลขน่ะเก่งเด้อนี่เด้อ
บ้านล้าง
มันเด้อเลขนี่เฮือนนี่แหละ มันเด้อเลขดีเด้อนี่
บ้านล้างข้างในเห็นแต่ว่าล้างบ้าน
แต่ก่อนแน่นอนแต่สมัยก่อนเนาะมันว่า คือคือเช้าเดียวเนี่ย
ที่เรียกบ้านร้างเพราะว่าไม่มีคนอยู่
คือเช้าเดียวเนี่ย
ก็เลยเรียกบ้านร้าง
เจ็ดงวดแม่เธอมาเช้าเดียวเช้าเดียว
หลังข้างในคือยังล้าง
งวดละห้าพันแม่เป็นคนที่เล่นเนาะ
ไม่มีคนอยู่มีแต่ปลวกอยู่
งวดละห้าพันสามพันสองพัน
ผมเคยม นอนมานานนะผมผมปั่นอยู่นะตัวเลขแต่มันมันแบบ ไม่ค่อยซื้อนะ
บ้านหลังนี้ของใครแม่
ของแม่นี่แหละมันมีที่คนอยู่มาหลายปีแล้ว ก็เลยปล่อยที่มันมีแม่ก็ไม่ได้เอ็ดเนี่ยแม่เมื่อยกับปล่อยมันละมันผุดโพกกินบ่แล้วนี่ มันสิเหลือละสิเหลือเอ็ดใหม่ละ
ก็บอกขายหลดใหม่ได้ไร
ขายเพราะจะได้ไหมเพราะได้เอ็ดบ่อนเก็บของ มันกินทำไมข้าวเนี่ย บ่อนเก็บของ
มาเด้อมาเด้อเรา
เออกินข้าวเด้อ
เอาแม่แม่ป้ากินไปปลาไหม
ว่า
กินข้าว
คนหลายไม่กินเนาะ
เก้าอี้ผมมีเก้าอี้มานั่ง
กินคนหลายนะ
กินข้าวน้ำกันเด้อ
ข้าวน้ำเดียวแล้วค่ะ แซ่บๆระเบือ
เดี๋ยวพาไปหาพระหาอาจารย์วิมาน
ไปนอน ก็เลย
วีออสคุยเก่งจัง
มาหาเดี๋ยวพาไปหาอาจารย์วิมานไปดูโรงหมูแก
ไปนอนรีสอร์ทอยู่กันเลยจอนนะ
ไม่ครับผม
ไปนอน
ผมไปหาเพื่อนมาเมื่อคืน
เจอเพื่อนไหมล่ะ เจอเพื่อนเยอะไหมล่ะ เจอเพื่อนเยอะนะฮะหาเพื่อน
<laughs> หาเพื่อนไม่ไปหาสาวลาว
เอ่ยชื่อไม่ได้
เพื่อนเพศตรงข้าม
มาหาเพื่อน
แผลแล้วครับแผลแล้วแผลแล้ว
เพื่อนผู้ชายไม่อยากจะเอ่ยชื่อได้เอ่ยชื่อแล้ว เอฟ ซี ตกใจ
เออเคซี่หรือเปล่า
อ่ะ
เพื่อนผู้ชายเคซี่หรือเปล่า
ก็มีเออ
สไตล์เคซี่อ่ะ
ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันแต่ว่าให้ เอฟ ซี รู้ว่าใครแหละอยู่วานอนนิวาสก็คนนั้นแหละจบ
เพื่อนเพื่อนสไตล์ลักษณะเคซี่อ่ะให้ให้ซีเดาเอา
สามทหารเสือยุคแรกอ่ะ
อืม กินข้าวกินข้าวน้ำกันครับ
น่าจะจำได้อยู่นะ เอฟ ซี น่าจะจำได้อยู่หรอก
น่าจำได้
สามทหารเสือยุคแรก
อืม ฝากไปดูไอ้คลิปย้อนหลังให้หน่อยนะครับนะ ช่วยกันสนับสนุนประเพณีพื้นวัฒนธรรมไทยเราครับ นะ นางรำ สานฝันนางรำ จำปาดงครับชาวบ้านจำปาดง กินแล้วเหรอ ฮะ กับเขาวแซ่บอ่ะ ของแซ่บ
เพราะว่าที่ไม่อยากจะเอ่ยชื่อใครเพราะว่าเขาก็ว่าไปทำ เรื่องใหม่แล้วเออ ก็ไม่อยากให้เขาต้องมา เอ่อ วุ่นวายด้วย
ก็เปรียบเทียบเหมือนพวกไอ้ฉายา <coughs> สี่กุมารอะเนาะ ใช่ไหม
อืม
พวกสี่กุมารก็ทำคอนเทนต์สร้างบ้าน
ออกไปแล้วก็ก็จบไปอะไรอย่างเงี้ย
สร้างบ้าน
พี่ยอนนี่อีกแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับสติ๊กเกอร์
อืม พี่ยอนนี่แวะมาช่องวีออสเลยเด้อสติ๊กเกอร์เด้อ พี่ยอนนี่ แวะมาช่องวีออสเลยเด้อ วีออสจนจนนะช่วงนี้ โดนโดนถล่ม ฉายาหลายฉายาบ้างเหรอ วีอด วีไส้แห้ง <laughs> วีอะไร
ไม่จนหรอกไม่จนหรอกอยู่ใกล้ผมจะจนได้ไง
วีอด วีอดวีไส้แห้ง วีไม่มีจะกินโอ้ยโดนโจมตีนะ แล้วก็แล้วก็มีกระแสอีกผู้พันอีก
ดีแต่ว่าเขาเลื่อนตำแหน่งแล้ว
เขาเลื่อนตำแหน่งอีก
ผู้พันก็ดี
ผู้พัน ผู้พันโดน โดนผู้พันอะไรนะโดนขับไล่ออกจากวัด
ผู้พันยศสูงจะได้
อืม
วันนี้อาจจะเห็นวีออสอารมณ์ดีหน่อยครับว่านั่งนั่งกินข้าวใกล้สาวลาวนะครับผม
อืม
ก็เลยอารมณ์ดีหน่อยนะครับ
สาวลาวดิ
พบรักที่ปาก พบรักที่ปากเซ
ว่า
ไม่ดูหนังเนาะ
บอก
ไอ้อะไรไอ้นั่นไอ้นั่นแสดงไอ้อะไรพระเอก หอยขมครับหอยขม แซ่บแซ่บแม่แดงทำกับข้าวอร่อยครับ
ผมแต่ไม่ขม
ใหม่
หอยขมแต่ไม่ขม แม่แดงทำกับข้าวอร่อยครับ
หอยจำปาดงนี่ใหญ่ๆนะครับทุกท่าน
ใหญ่มากเลย
ใหญ่แน่นมากนะครับ
ได้กินหอย
ตัวใหญ่ๆอวบๆอ่ะ
ได้กินหอยง่ายก็มาบ้านแม่แดกเด้อ
หอยใหญ่
เอฟ ซี เอ้ย แม่แดงลามาให้กิน
อันอันนี้พูดจริงผมหอยสวยด้วยนะครับใหญ่ด้วย
ๆอืม
มันเต็มอ่ะครับผมมันเต็มพอดี
อืม ตักให้ เอฟ ซี ดูหน่อยหอยใหญ่
แล้วก็มันมันก็ไม่ได้ขมมากพอดี
แม่ไม่ได้เอาขี้มันใส่ทุบทิ้มเบิด
หอยขมครับหอยขมหอย
เอาเลย
เออทุบเอาก้นมันออก
ขม หอยขมใหญ่มากเลย
โอ้โห
หั่นเอาใส่เบิดก้นคอมันสิขม
แม่สุดยอดมาก
อืม
เออจะพูดเรื่องวัดดานพีนแล้วนะแม่ทำใจเอานะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราอย่าง
อะไร
ไม่เดี๋ยวว่า มันมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะไม่พอเงี้ย
คือว่า เจ้าภาพเจ้าภาพเนี่ยคือเขาได้นางรำไปแล้ว
ก็ให้คนนี้ไปก่อน
เออบ่เป็นหยัง
อืม
ไม่ได้สิ
มีท่านใดจะ จ้างไหมครับผมจ้างทีมแม่แดงไปรำที่วัดดานพีนไหมครับทุกท่าน
อืม
แม่ไม่ได้ซีเรียสเลยล่ะ
คือไม่เชิงจ้างหรอกขอแค่มีค่าน้ำมันรถไป
ไปรับที่ไหน
ขับรถ
ไม่ เราก็รอยังงานยังไม่ถึงครับเดี๋ยวอาจจะมี อาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้
คือ
เพื่อเพื่อนางรำทางนู้นเขาไม่พอเงี้ย
ไปรำได้
ไปรำได้อาจ อาจ อาจจะ คืออาจจะหาไม่ทันอะไรเงี้ยก็มีมีการเปลี่ยนแปลงแต่เราก็จะ ก็รอดูก่อน
มันก็ใกล้เหมือแล้วเนาะเพิ่นก็หาไว้เตรียมของไว้แล้วเนาะ
อืม
วันที่ยี่สิบสี่
สู้สิมาฮ้อนเฮา
เจ้าภาพอะเขายังไม่ได้แจ้งพระอาจารย์พระอาจารย์
กุมภา
ยังว่า
ก็เลยไม่รู้
ว่าหั่นแหละ สู้สิมาฮ้อนเฮาภาษาแล้ว งานเขาก็เตรียมมาดงแล้ว
อาจจะพระอาจารย์อาจจะไปคุยกับเจ้าภาพ อาจเจ้าภาพอาจจะประสานงานกับคนที่จ้างจ้างทางนู้น
อืม
แต่ว่าเราไปรำต่างหากก็ได้ถ้ามี เอฟ ซี ที่จะ
เออได้
ต้องการให้ ทีมแม่แดงนี้ไปรำถวายที่วัดดานพระอินทร์นะครับผมในวันงานวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมก็ติดต่อช่องผมได้นะจอนนี่แฟมิลี่นะครับผมหรือจะติดต่อแม่แดงก็ได้แม่แดงเบอร์โทรติดต่ออะไร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกหกแปด
ปักหมุดไว้เลย
หกหกแปด
เจ็ดสามหกสี่
เจ็ดสามหกสี่นะครับก็ติดต่อแม่แดงโดยตรงอันนี้คือที่เล่ามาคือผมไม่ได้แบบมาเอาอะไรนะฮะก็คือ โปรโมทให้แม่แดงในการรำแต่ว่ารำสวยรำดี
โปรโมทไม่แดง
นะครับ ก็จะติดต่อโดยตรงเลยก็ได้หรือจะติดต่อทางผมก็ได้ในช่องก็ได้แล้วแต่
ติดต่อเรื่องงานนะครับติดต่อเรื่องงานย้ำติดต่อเรื่องงานนะครับอย่าเรื่องอื่นย้ำอย่าอย่าติดต่อมาหาพี่แดงครับไม่รับรู้นะครับ
คือต้องบอกว่างานเนี้ย ก็อยากให้ทีมแม่แดงไปอย่างน้อยไปรำถวายก็ยังดี นะครับอาจจะไม่มีค่าตัวแต่ว่ามีมีรถไปก็ยังดีนะกับน้ำมันรถ
ไปแม่ เงิน
เอาไหมแม่
ไม่ไม่เคยไปเห็นแถวนั้นจะเคยได้
อืม
เขาจะไปอยู่
อย่างน้อยไปรำถวายไปทำไปทำบุญอย่างเนี้ยอืมถือว่าทำบุญแล้วกันถือว่าไปเที่ยว
ทำบุญ ทำบุญสวยทำบุญ
นะฮะ ถ้าหากว่าไม่มีรถก็ เออไปรถประจำทางก็ยังดี น่าจะได้อยู่
ได้ได้
แต่มันก็ลำบากหน่อยรถประจำทางลำบากรถส่วนตัวดีกว่าเพราะว่าก็แค่ไปก็สิบสองคนก็ได้
อืมแนวเยอะ
อ่าสิบสองคนก็ได้รถ
แนวเยอะ
รถกระบะสองคันแหละ นะครับมีน้ำมันรถก็โอเคแล้วนะครับทุกท่านก็ไปได้แล้ว
รถกระบะ
อ่ะผู้ใหญ่ใจดีช่องจอนนี่แฟมิลี่มีหรือเปล่า ต้องถามแบบนี้ไหมมีหรือเปล่า ก็ถือว่าไปร่วมบุญกับพระอาจารย์
หวานเลย
ผมไปอยู่แล้ว
ผมไม่ค่อยชอบกิน
นะครับแต่ว่านางรำก็สิบสองคนครับ อย่างต่ำสิบสองคนเป็นทีม
คลิปนี้ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับนะ ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับสวัสดีครับ คุณปูน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะฮะหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะฮะก็นี่ผมมารีวิวสินค้านะฮะ
ก๋วยจั๊บญวนนะครับผมมีสามรสนะฮะ รสหมูตุ๋นรสต้นตำรับ รสต้มยำนะครับ สนใจ ทักไลน์ ได้นะครับผมหรือว่า Facebook นะฮะหรือว่าเบอร์โทร นะครับผมติดตามที่ Facebook ได้นะครับ Vios Channel